ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ของยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น เอฟ จี สามศูนย์หนึ่ง บี นะครับก็เป็น Yamaha ป้ายส้ม Gen สองนะครับซีรีส์ B นะครับ ก็ทรง dreadnought ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสเปคมาเป็น all top เป็น spruce นะครับก็มีรอยถลอกตรงนี้หน่อยนะตรงนั้นก็สวยนะครับ แล้วก็ขอบ นะครับขอบตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับขอบ binding นะครับ มีอาการแลกเกอร์ crack ปูด หน่อยนะครับตัวไม้ไม่แตกนะครับ แค่ตรงผิวแลกเกอร์แล้วก็ขอบ binding ครับมัน ปูด crack ขึ้นมาหน่อยกดไม่ยุบนะแข็งแรงดีนะครับแล้วก็มีอาการฝ้าจางๆหน่อยนะครับ back side เป็นอินิ rosewood ครับตัวนี้ลายสวยครับเส้นตรงสวยงามสีเข้มดีแล้วก็ขอบมองเขานี่ตัวนี้คอสวยครับ ลูกบิดของ Yamaha หมุนลื่นมือทุกตัวครับลูกบิดปั๊ม Yamaha เจ แปด โลโก้เป็น Avalo ครับ Yamaha ทันทัศน์ด้านบนขันให้ตอบสนองดีครับ สายเป็นใหม่นะครับเบอร์สิบเอ็ด touching อยู่มา สองจุดเจ็ด นะครับเซต นะครับ bridge ก็สภาพดีไม่อ้าครับ fingerboard ก็สภาพดีอาจจะมี ริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับ fret ก็เหลือใช้งานได้อีกนานนะครับ ลองฟังเสียงดูครับ